สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนในซีซั่นที่สองครับบนถนนที่เวิ้งว้างเสียนโมก็ได้เดินอย่างเงียบๆโดยมีเจียงอูที่เป็นองครักษ์คนสนิทคอยเดินตามหลังแล้วนอกจากนี้ที่ด้านหลังก็ยังมีรถม้าตามมาด้วยเมื่อเสียนโมกลับมาถึงบ้านภรรยาของเขาก็ได้เอ่ยขึ้นว่าวังเย่ท่านกลับมาแล้วภรรยาของเสียนโมที่สวมชุดสีขาวได้รับโคมจากมือของเขาแล้วก็กล่าวขึ้นว่าวังเย่ไฉนท่านถือโคมไม่จุดไฟคำพูดนี้พอกล่าวออกไปเสียนโมพอฟังก็สะดุ้งเล็กน้อยพร้อมทั้งกล่าวขึ้นว่าข้าลืมจุดเมื่อเสียนโมกล่าวจบก็เดินเข้าจวนไปส่วนภรรยาของเขาก็ได้คลุมเสื้อบนไหล่ให้แต่ว่านางก็เผลอถูกมือของเขาจึงได้อุทานออกมาว่ามือของท่านเหตุใดจึงเยือกเย็นปานนี้เสียนโมพอฟังก็ไม่ใส่ใจแล้วก็กล่าวว่าไม่เป็นไรพอกล่าวจบเสียนโมก็ได้เดินเข้าห้องหนังสือไปทันทีส่วนภรรยาของเขาก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมและเมื่อสายลมได้พัดเข้ามาสาวใช้ที่ด้านหลังก็ได้เอ่ยขึ้นว่าวังเฟยข้างนอกลมแรงกลับห้องเถอะเจ้าค่ะคำพูดนี้พอกล่าวออกไปวีซูก็ได้ผงกศีรษะนางได้หมุนตัวกลับมาแล้วก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าวังเย่นั้นกลับดึกขนาดนี้ยังไงก็ต้องหิวแน่ๆเจ้าไปสั่งห้องครัวให้ทำกับข้าวง่ายๆแล้วก็ทำมาสักสองสามอย่างส่วนสาวใช้พอฟังก็พยักหน้าอย่างอ่อนใจแล้วก็กล่าวขึ้นว่าเจ้าค่ะบ่าวจะไปเดี๋ยวนี้วังเฟยกลับห้องแล้วก็ไปพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะท่านสุขภาพไม่แข็งแรงไม่ควรนอนดึกอีซูพอฟังก็ไม่ตอบคำว่านางนั้นเพียงเอ่ยไปว่าเจ้ารีบไปเถอะเมื่อสาวใช้ได้ไปแล้ววีซูได้หันหน้าไปที่ห้องหนังสือแล้วนางก็เห็นว่าในห้องหนังสือนั้นได้จุดเทียนสว่างอยู่วีซูขณะที่นางได้มองอยู่นั้นนางก็ได้เผยยิ้มออกมาพร้อมกันนั้นนางก็ได้เตรียมชาชั้นดีเพื่อไปชงให้เสียนโมชิมและภายในห้องหนังสือเสียนโมก็ได้ขี้กระดาษกลางออกแล้วก็ถือพู่กันค้างไว้โดยที่ไม่ได้เขียนอะไรลงไปแต่แล้วน้ำหมึกบนพู่กันก็ได้หยดลงไปบนกระดาษจนทำให้กระดาษนั้นมีรอยจุดขึ้นมาส่วนเจียงอูที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ได้เอ่ยด้วยน้ำเสียงประหม่าว่าวังเย่ข้าน้อยเปลี่ยนกระดาษให้นะขอรับเสียนโมที่กำลังจ้องหน้ามองอยู่นั้นก็ได้ขย้ำกระดาษแล้วก็โยนลงพื้นส่วนทางด้านเจียงอูก็ได้แต่นิ่งเงียบไปตัวเขาได้รับใช้เสียนโมมา เจ็ดแปด ปีแล้วและเขาก็รู้จักเสียนโมเป็นอย่างดีและเมื่อเห็นท่าทางของเสียนโมเจียงอูก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้านายของเขานั้นอารมณ์ไม่ดีแต่แล้วเสียนโมก็ได้ดึงกระดาษแผ่นใหม่ออกมาและจากนั้นก็เริ่มต้นเขียนทันทีเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ได้ส่งให้เจียงอูพร้อมทั้งกล่าวว่าพรุ่งนี้เจ้านำไปส่งให้เท้าอีที่เป็นกรมพิธีการให้เขานั้นส่งไปที่ด่านไปจือแล้วก็มอบไปถึงมือเยียนศิลเมื่อคำพูดนี้ได้กล่าวออกมาเจียงอูก็ตะลึงขึ้นมาก่อนที่จะผงกศีรษะแล้วก็กล่าวขึ้นว่าน้อมรับคำสั่งเมื่อเจียงอูได้ไปแล้วเสียนโม ที่อยู่ในห้องหนังสือก็ได้นั่งพิงเก้าอี้แล้วก็หลับตาลงช้าๆและจากนั้นข่าวการแต่งงานระหว่างเยียนเปยกับไหวซ่งก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งแผ่นดินและในสถานการณ์ที่ปั่นป่วนวุ่นวายเช่นนี้การแต่งงานเชื่อมไมตรีของทั้งสองแคว้นก็ได้กลายเป็นพันธมิตรโดยสมบูรณ์และในไม่ช้าทัพเรือและทัพบกของไหวซ่งก็ได้คึกคืนขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะบุกตาเซียและร่วมรบกับเยียนเปยตลอดเวลาแต่ว่าในค่ำคืนนี้ด่านไปจือก็ตกอยู่ในความวังเวงและความน่ากลัวเช่นเคยนับตั้งแต่เยียนเปยได้รับหน้าที่มาดูแลด่านแห่งนี้ความรุ่งเรืองที่เคยมีของที่นี่ก็ได้สูญหายไปแต่แล้วในเวลายามสองกองทัพซิลลีก็ได้ปรากฏขึ้นและแต่ละกลุ่มก็ป้ายสีน้ำมันบนใบหน้าพร้อมทั้งได้ปรากฏตัวขึ้นในป้อมส่วนฉู่เฉียวที่ยืนอยู่กลางกลุ่มนางก็ได้ทบทวนแผนการอีกรอบข้อที่หนึ่งไม่ว่าประสบกับผู้ใดก็ตามที่อาจสร้างความคุกคามหรือว่าแจ้งสัญญาณเตือนภัยได้ต้องกำจัดคนผู้นั้นทันทีข้อที่สองกลุ่มที่หนึ่งต้องก่อความวุ่นวายภายในเมืองส่วนกลุ่มที่สองให้ไล่ต้อนฝูงม้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อตบตาทหารรักษาการให้แตกตื่นแล้วก็สร้างสถานการณ์ว่าตาเซียได้บุกโจมตีแล้วข้อที่สามคนอื่นๆต้องรอฟังข่าวจากพวกพ้องที่ด้านนอกและฉวยโอกาสชุลมุนเพื่อเล็ดลอดเข้าด่านไปเมื่อถึงเวลายามสามเฮอฉีได้นำกลุ่มที่หนึ่งเข้าด่านไปอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันกลุ่มที่สองก็ออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือและก็เตรียมฝูงม้าให้พร้อมสรรพและในความมืดนี้เฮอฉีก็ได้นำทัพซิลลีเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วในไม่ช้าก็หายไปในความมืดส่วนฉู่เฉียวกับทหารองครักษ์หลายคนก็ได้รออยู่ในป่าทึบพร้อมกันนี้นางก็ได้ทบทวนแผนการต่างๆอีกหลายรอบเพื่อค้นหาช่องโหว่ต่อไปเมื่อทบทวนถึงสามรอบแล้วนางได้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็คิดว่าครั้งนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วจากนั้นนางก็ได้รอเสียงตอบรับต่อไปและเมื่อเวลาได้ผ่านไปหนึ่งชั่วยามฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้มีเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นนอกจากเสียงฝีเท้าม้าแล้วทางด้านนั้นก็มีเสียงนักรบอีกด้วยและฝุ่นดินที่ฟุ้งตลบขึ้นมานั้นก็มาจากกิ่งไม้ที่ถูกผูกติดไว้กับหางม้าส่วนบนป้อมไปจือก็บังเกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาและความสนใจของทหารบนป้อมก็มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือในไม่ช้าประตูเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้เปิดกว้างขึ้นทหารหน่วยสอดแนมก็ได้พุ่งออกมาและเมื่อได้จังหวะทหารซิลลี่ก็ได้สังหารหน่วยสอดแนมจนหมดและเมื่อผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามในเมืองก็ได้มีเปลวไฟลุกขึ้นส่วนฉู่เฉียวได้ยืนขึ้นแล้วก็ออกคำสั่งไปว่าถึงเวลาต้องไปแล้วฉู่เฉียวได้นำทัพมาที่ริมแม่น้ำหานเจียงพร้อมทั้งนำผู้ใต้บังคับบัญชาลงแพแล้วก็ล่องแพไปยังเปี้ยนถังแต่แล้วเมื่อล่องแพไปได้ไปถึงหนึ่งก้านธูปฉู่เฉียวก็ได้ง้างธนูแล้วก็ยิงออกไปในความมืดพร้อมกันนั้นก็มีเสียงคนร้องดังออกมาและในพริบตาต่อมาโคมไฟก็ได้สว่างขึ้นพร้อมกันพร้อมกับเรืออีกห้าร้อยลำที่ปรากฏขึ้นและจากนั้นทวนยาวอีกหลายสิบเล่มก็ได้ถูกแทงออกมาจากทั่วทุกสารทิศนายทหารเยียนเปยคนหนึ่งที่อยู่หัวเรือก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าโจรกบฏจงมารับความตายพร้อมกันนั้นมือธนู ก็ได้สาดยิงลูกธนูออกมาและในตอนนี้ฝนธนูก็ได้ลอยเต็มท้องฟ้าแต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าโดดและเสียงนี้ก็เป็นเสียงของเฮอเซียวที่ได้ตวาดขึ้นมาส่วนลูกธนูที่พุ่งมาก็ได้ปักบนแพเต็มไปหมดทางด้านทัพเยียนเป่ยก็มีเสียงดังขึ้นว่าท่านแม่ทัพพวกมันโดดลงน้ำแล้วแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังโวยวายขึ้นมาว่าท่านแม่ทัพเรือรั่วแล้วในตอนนี้ทัพเยียนเป่ยก็ได้เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นมาแล้วเนื่องจากท้องเรือจำนวนมากนั้นได้ถูกเจาะและมวลน้ำก็ได้ทะลักเข้ามาแล้วพริบตาเดียวเรือเล็กสามลำก็ได้จมดิ่งลงไปส่วนทหารเยียนเป่ยที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็พากันเกาะขอนไม้เพื่อเอาชีวิตรอดและจากนั้นเสียงร้องอนาถก็ดังไปทั่วบริเวณพร้อมกันนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าพวกมันอยู่ด้านล่างใช้เครื่องยิงก้อนหินทุบพวกมันใช้หอกยาวแทงพวกมันให้ตายแต่แล้วก็มีเสียงคัดค้านขึ้นมาว่าท่านแม่ทัพไม่ได้ขอรับในน้ำก็มีคนของพวกเราด้วยส่วนแม่ทัพพอฟังก็ได้ตะโกนไปว่าเจ้าไสหัวไปทหารคนนั้นแม้ถูกตะคอกแต่ก็ยังอยากตะโกนห้ามอยู่เขาได้ถูกเพื่อนทหารลากออกไปแล้วจากนั้นทหารคนนั้นก็ได้ตะโกนขึ้นว่าฝ่าบาทเคยรับสั่งว่าให้จับเป็นส่วนทหารอื่นๆพอฟังก็รีบแย้งไปว่าจับเป็นจับตายก็ยังไม่รู้ว่าจับได้หรือไม่อยากจะให้จับเป็นอีกแล้วในตอนนี้คบไฟก็ได้จุดสว่างขึ้นพร้อมกับหินยักษ์ที่เรียงรายเป็นแถวเมื่อแม่ทัพได้ตวาดเสียงออกไปพลทหารก็รีบเตรียมเครื่องยิงก้อนหินทันทีและพลหอกหลายแถวก็ได้วิ่งกรูเข้ามาและจากนั้นหินยักษ์หลายก้อนก็ได้ถูกยิงลงในน้ำส่วนหอกยาวก็ได้กระหน่ำแทงอย่างดุเดือดจนในตอนนี้แม่น้ำก็ได้กลายเป็นสีแดงแล้วและการโจมตีหลายครั้งติดต่อกันก็ทำให้แพไม้ของฉู่เฉียวได้ถูกทำลายจนแหลกละเอียดไปเมื่อเสียงฆ่าฟันได้เงียบลงแล้วทหารเยียนเปยก็จ้องมองผิวน้ำด้วยความสงสัยแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าตายหมดแล้วหรือชั้นไหนจึงไม่ลอยขึ้นมาแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าดูนั่นและไม่ทราบว่าเสียงนี้นั้นดังมาจากที่ใดแต่ว่าผิวน้ำที่ไกลออกไปด้านหลังก็มีหัวคนลอยออกมานับไม่ถ้วนคนเหล่านั้นขณะที่ลอยคอก็ได้ถอดเสื้อออกมาพร้อมทั้งกอดคอแล้วก็ล้อมวงกันเป็นกลุ่มแล้วจากนั้นอึดใจถัดมาคนกลุ่มนั้นก็ได้ลอยอยู่เหนือน้ำแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำอย่างรวดเร็วส่วนแม่ทัพเยียนเปยก็ได้แต่ตะลึงตาค้างแล้วก็ตะคอกถามว่านั่นอะไรส่วนแม่ทัพที่มีประสบการณ์โชคโชนก็ได้เอ่ยขึ้นว่าเหมือนว่านั่นนั้นจะเป็นทุ่นหนังแกะทางด้านแม่ทัพพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่ารีบตามไปแต่แล้วก็มีเสียงคัดค้านดังขึ้นว่าท่านแม่ทัพท่อนไม้แตกหักพวกนั้นขวางทางอยู่เรือของพวกเรานั้นไปไม่ได้แล้วเมื่อแม่ทัพได้ฟังคำกล่าวเช่นนี้ก็ทำได้เพียงตะลึงอยู่กับที่เท่านั้นและเขาก็ไม่คิดว่าตัวเองที่ครองความได้เปรียบในทุกด้านสุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยคนเหล่านั้นหนีรอดไปได้หลังจากฉู่เฉียวได้มาสมทบกับเพ่อฉีแล้วนางก็ได้สรุปจำนวนคนอีกครั้งแล้วก็พบว่ามี สามพัน คนที่ได้ตายไปในศึกครั้งนี้แต่ทว่าทุกคนก็ได้ผ่านด่านไปจือไปด้วยค่าตอบแทนเท่านี้และนี่ก็นับว่าเป็นชัยชนะที่เหลือเชื่อแล้วแต่วันนี้ก็ยังไม่ลุล่วงแม้ว่าผ่านด่านไปจือไปได้แต่ว่าเหตุนี้ก็สะกิดความสนใจของทหารเยียนเป่ยขึ้นมา และพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่หลังด่านไปจือเวลานี้ก็อยู่ในความยึดครองของทหารเยียนเป่ยแล้วและในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้ตัดสินใจทันทีว่าจะต้องนำทัพขึ้นเขาและจากนั้นอีกสองวันต่อมาก็ได้เจอกับข้าศึกเป็นครั้งแรกและในช่วงเวลา สองสาม วันนี้ก็ได้ปะทะกับข้าศึกไปยี่สิบครั้งแล้วโดยมากทัพซิลลี่ก็เป็นฝ่ายชนะแม้ว่ากองทัพเยียนเปยนั้นจะเชี่ยวชาญในด้านทหารม้าแต่ว่ากองทัพซิลลี่ก็ชำนาญศึกในป่าเขาและมีความถนัดในการซุ่มโจมตีระยะใกล้มากกว่าบวกกับฉู่เฉียวนั้นเป็นผู้บัญชาการกองกำลังกลุ่มนี้จึงได้วิ่งไปลบไปแล้วก็ได้เข้าใกล้พื้นที่ของเปี้ยนถังอย่างรวดเร็วแต่ทว่าขณะที่จะออกจากพื้นที่ป่าเขาเพื่อเข้าสู่พื้นที่หานซุยกองทัพเยียนเปยกลับให้จุดไฟเผาป่าขึ้นมาและเปลวเพลิงในครั้งนี้ก็ได้ลุกไหม้ติดต่อกันถึงสี่วันแล้วก็ได้ลุกลามไปยังเขตของภูเขาชิวถังแล้วนอกจากนี้เลือกสวนไร่นาของชาวบ้านก็ได้ถูกเผาจนวอดวายแล้วก็มีคนบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วนและด้วยความจำใจฉู่เฉียวจึงต้องนำทัพออกจากเขตภูเขาเนื่องเพราะไฟไหม้ป่าและพวกเขาก็หลงทิศแม้ว่ากองทัพหลังจินนั้นจะคุ้นเคยพื้นที่แต่พอรุ่งเช้าก็ต้องปะทะกับทหารเยียนเป่ยอีกครั้งและในศึกที่เมืองคังลีทั้งสองฝ่ายก็บาดเจ็บล้มตายอย่างหนักส่วนฉู่เฉียวได้นำกำลังทหาร สามพัน คนเพื่อบุกโจมตีค่ายใหญ่ของศัตรูส่วนผู้บัญชาการใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ถูกธนูยิงเข้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไรแต่ว่าทัพเยียนเปยก็ไม่ได้ระส่ำระสายแล้วก็ยังสู้ไปถอยไปพร้อมทั้งต่อต้านศัตรูได้อย่างเข้มแข็งหลังจากศึกที่เมืองลี่คังฉู่เฉียวก็ได้แบ่งทหารเป็นกลุ่มย่อยสิบกลุ่มแล้วจากนั้นก็จัดขบวนลูกพัดโดยทุกกลุ่มได้ทิ้งระยะห่างสองลี้เพื่อเดินทางเข้าสู่ด่านหานซุยแต่ทว่าเมื่อมาถึงเมืองหานลี่ฉู่เฉียวก็กลับล้มป่วยขึ้นมาอันที่จริงตัวนางก็รู้สึกว่าร่างกายผิดปกติมาหลายวันแล้วนอกจากปวดท้องก็ยังมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนมือเท้าก็อ่อนแรงแต่เพราะว่าเหตุการณ์คับขันนางก็เลยยืนหยัดอยู่ได้และยามนี้เมื่อสลัดหลุดจากทหารเยียนเป่ยชั่วคราวแล้วนางจึงได้ทรุดตัวล้มลงพร้อมกันนั้นเฮอเซียวก็ได้สั่งการให้ตั้งค่ายนอกเมืองทันทีโดยไม่สนใจคำทัดทานของฉู่เฉียวและก็ตามด้วยการพาฉู่เฉียวเข้าไปยังเมืองหนานลีแม้ว่าเปียนถังนั้นเกิดศึกสงครามและเยียนเป่ยก็ได้ยึดครองในหลายพื้นที่แต่ว่าสภาพความเสียหายของเปียนถังก็ไม่ได้รุนแรงเท่าตาเซียเมืองใหญ่หลายเมืองก็ยังคงรักษาความรุ่งเรืองเอาไว้ได้นอกจากผลกระทบจากการสู้รบที่ทำให้สินค้าถีบตัวสูงแล้วด้านอื่นๆก็แทบไม่ส่งผลอันใดและในเวลานี้เฮอเซียวก็ได้เชิญหมอมาดูฉู่เฉียวส่วนฉู่เฉียวที่วิ่งเวียนศีรษะก็อยากจะนอนท่าเดียวแต่เวลานี้นางก็กลับนอนไม่หลับขึ้นมาจึงได้เอนหลังบนเตียงแล้วก็มองไปยังม่านกระโจมและในระหว่างที่ทหารเยียนเป่ยไล่ล่าทหารเยียนเป่ยก็ตะโกนด่าว่าโจรกบฏเช่นนั้นก็หมายความว่าฝ่ายตรงข้ามก็ได้ล่วงรู้ฐานะของนางแล้วแต่ด้วยสติปัญญาของเยียนศิลก็สมควรเดาได้ว่าเวลานี้คนที่สามารถเสี่ยงชีวิตเพื่อบุกโจมตีด่านหน้าก็มีแค่นางคนเดียวซึ่งอยู่ในฐานะซิลดีหวังแล้วก็ผ่านการแต่งตั้งจากหลี่เช่อโดยตรงแล้วเช่นนั้นก็แปลว่าเยียนศิลไม่คิดไว้ชีวิตนางและนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะยามนี้เยียนศิลนั้นเป็นพันธมิตรกับจิงอันหวังเฟยแล้วส่วนเยียนศิลก็ต้องช่วยพันธมิตรเพื่อสกัดนางเอาไว้ และในสนามรบก็ไร้พ่อไร้ลูกแม้แต่นางกับเยียนซินก็ไม่ต้องพูดถึงและสิ่งเหล่านี้นางก็เข้าใจกระจ่างดีเมื่อหมอได้มาถึงแล้วเฮอเซียวที่ยืนอยู่ข้างหมอก็มองดูหมอที่ตรวจชีพจรของฉู่เฉียวด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียดเมื่อหมอชราได้ตรวจเสร็จแล้วก็ได้กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าขอแสดงความยินดีกับสามีท่านนี้ด้วยภรรยาของท่านได้ตั้งท้องแล้วเฮอเซียวพอฟังก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาแล้วจากนั้นก็รีบบอกหมอไปว่าเข้าใจผิดแล้วนี่เป็นนายหญิงของข้าข้าเป็นแค่องครักษ์คนหนึ่งส่วนหมอชราพอฟังก็รีบกล่าวขออภัยไปว่าเห็นท่านนั้นเคร่งเครียดปานนั้นยังคิดว่าท่านนั้นเป็นบิดาของเด็กข้าต้องขออภัยด้วยหลังจากที่เฮอเซียวได้พูดคุยกับหมออยู่ครู่หนึ่งฉู่เฉียวก็กลับตะลึงขึ้นมาแล้วก็คล้ายกับว่าตัวนางได้ถูกคนเอามีดสับสันหลังนางจึงนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาหลังจากผ่านไปเนิ่นนานฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าเขาว่าอะไรข้าท้องแล้วข้าจะมีลูกแล้วฉู่เฉียวได้จ้องมองหมอคนนั้นยังไม่อยากเชื่อแล้วก็ถามขึ้นว่าท่านว่าอะไรท่านช่วยพูดอีกรอบส่วนหมอพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าฮูหยินท่านออกประมาทเกินไปแล้วท่านตั้งครรภ์เกือบสามเดือนไฉนตัวเองจึงไม่รู้สักนิดมีหนำซ้ำสุขภาพก็ไม่สู้ดีชีพจรยุ่งเหยิงหากไม่รักษาตัวให้ดีก็อาจเป็นอันตรายถึงเด็กในท้องได้เมื่อหมอได้กล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมาฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวด้วยความตกตะลึงว่าสามเดือนนางได้มองหน้าท้องตัวเองแล้วก็คิดไปว่าเรื่องนี้เป็นไปได้อย่างไรส่วนหมอก็ได้กล่าวต่ออีกว่าข้าเขียนใบสั่งยาบำรุงครรภ์ให้ท่านแล้วท่านต้องกินให้ครบจากนั้นก็รักษาสุขภาพให้ดีอย่าได้เดินทางรอนแรมแล้วก็ทำให้ร่างกายตากตำอีกเมื่อหมอชราเตือนนางเสร็จก็ได้เดินออกไปพร้อมเฮอเซียวส่วนฉู่เฉียวก็ได้แต่นั่งใจลอยอยู่บนเตียงเนื่องเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราววุ่นวายไม่หยุดไม่หย่อนและสงครามก็ใกล้ปะทุขึ้นทุกทีและภายใต้สภาวะเช่นนี้ตัวนางก็ถึงกับตั้งครรภ์แล้วพร้อมกันนั้นนางก็ได้คิดว่าอีเวนเย่ข้ามีลูกให้ท่านแล้วข้ามีลูกแล้วและในค่ำคืนนั้นเฮอเซียวได้จุดเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วก็เอ่ยถามฉู่เฉียวว่าใต้เท้าพวกเราอยากจะไปทางจริงหรือไม่ถ้าอย่างไรก็ตรงกับชิงไห่เลยดีกว่าฉู่เฉียวพอฟังก็นิ่งมองเฮอเซียวแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาส่วนเฮอเซียวก็กล่าวต่อไปว่าใต้เท้าร่างกายของท่านไม่เหมาะนำทัพอีกต่อไปท่านไม่คิดถึงตัวเองก็ควรนึกถึงนายน้อยสี่บ้างคำนึงถึงลูกในท้องของท่านบ้างเมื่อเฮอเซียวกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็สะท้านขึ้นมานางได้ก้มดูท้องตัวเองแล้วชั่วครู่ก็ได้เอ่ยเบาๆว่าเฮอเซียวข้าเคยโกหกเขามาแล้วครั้งหนึ่งส่วนเฮอเซียวพอฟังก็ผงะขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ว่านางนั้นหมายถึงใครเขาก็เลยถามไปว่าใต้เท้าว่าอะไรส่วนฉู่เฉียวก็กล่าวย้ำไปอีกว่าข้าโกหกเขามาครั้งหนึ่งแล้วฉู่เฉียวได้มองไปที่เทียนเล่มนั้นแล้วก็กล่าวต่ออีกว่าข้าบอกเขาว่าจะอยู่ปกป้องเขาไม่ให้ใครรังแกเขาอีกแต่ว่าข้าก็ทำไม่ได้ตอนนี้เขาก็ไม่มีบิดาแล้วข้าคำนึงถึงลูกตัวเองแล้วใครนั้นคำนึงถึงเขาบ้างเมื่อฉู่เฉียวกล่าวถึงตอนนี้เฮอเซียวก็รู้สึกกระจ่างใจขึ้นมาแล้วเขาก็รู้ว่านางนั้นหมายถึงจักรพรรดิลีซิวอีเฮอเซียวก็เลยกล่าวขึ้นว่าใต้เท้าสถานการณ์ก็ลุกลามมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ใช่กำลังของท่านคนเดียวก็สามารถพลิกผันได้ต่อให้อยู่เปี้ยนถังตั้งแต่แรกก็ไม่น่าว่าจะหยุดยั้งวันนี้ได้สุขภาพของท่านก็ไม่แข็งแรงไม่ควรใช้ความคิดมากเกินไป ไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกเรื่องฉู่เฉียวเมื่อฟังถึงตอนนี้นางได้เงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจแล้วก็กล่าวขึ้นว่าเฮ่อเซียวความรับผิดชอบบางอย่างบนโลกนี้ไม่อาจปัดพ้นตัวได้ข้าติดค้างบุญคุณของลีเชอร์ติดค้างบุญคุณเปี้ยนถังตอนนี้ก็ถึงเวลาทดแทนแล้วแล้วข้าก็คิดว่าหากว่าปล่อยให้เด็กคนนั้นต้องตกอยู่ในอันตรายโดยที่ไม่ใยดีวันหน้าลูกของข้าก็คงดูแค้นข้าเช่นกันเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวได้ลุกขึ้นยืนสวมรองเท้าแล้วก็เริ่มนั่งกินข้าวแล้วก็กินยาอย่างว่าง่ายแล้วจากนั้นนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าท่านวางใจเถอะไม่เป็นไรหรอกส่วนเฮอเซียวพอฟังก็ได้มองหน้านางและชั่ววูบนั้นเฮอเซียวก็รู้ว่านางหมายถึงใครตัวนางเองหรือลูกในท้องหรือว่าจักรพรรดิน้อยและในตอนนี้ขณะเดียวกันภายในกระโจมใหญ่ที่ด่านไปจือเยียนซินที่นั่งเอนกายอยู่นั้นก็ได้นั่งมองหญิงสาวสิบกว่าคนที่คหบดีท้องถิ่นได้ส่งเข้ามาให้และหญิงสาวบางคนก็ใจกล้ามองหน้าของเยียนซินโดยที่ไม่มีความหวาดกลัวใดๆพร้อมกันนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าฝ่าบาทพวกเราจัดวางกำลังพลไว้ที่ด่านหานสุยเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ต้องกวาดล้างทัพซิลีสิ้นซากส่วนเยียนซินบอกฟังก็ได้ตะโกนขึ้นว่าทหารแล้วจากนั้นทหารคนสนิทก็ได้รีบวิ่งเข้ามาส่วนเยียนสินก็ได้สั่งต่อไปอีกว่าลากมันออกไปโบยี่สิบไม้พอเยียนสินสั่งเสร็จทหารองครักษ์ก็ได้ลากทหารเสนาธิการคนนั้นออกไปแล้วไม่ถึงครู่ก็มีเสียงโอดครวญดังขึ้นมาส่วนหญิงสาวที่คุกเข่าอยู่บนพื้นก็หน้าซีดแล้วก็แตกตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครกล้ามองหน้าเยียนสินอีกส่วนเยียนสินก็ได้ทวนคำว่ากวาดล้างให้สิ้นซากเมื่อสิ้นคำกล่าวนี้แล้วเยียนสินก็ได้นั่งพิงบนเก้าอี้แล้วก็หลับตาลงส่วนหญิงสาวเหล่านั้นก็ยังคงคุกเข่าต่อไปและในค่ำคืนนั้นเองฉู่เฉียวก็ได้กล่าวคำว่าขอจะได้เจอเขาส่วนเยียนสินเองก็ได้กล่าวคำว่าขอจะได้เจอนางและในวันรุ่งขึ้นก็มีคนลอบออกมาจากด่านไปจือแล้วก็ควบม้าไปยังด่านหานซุยแล้วเวลานี้ที่นั่นก็มีกองกำลังสิบหมื่นที่เป็นทหารเอกของเยียนเปยหนึ่งเพื่อให้ความช่วยเหลือจิ้งอันหวังเฟยสองเพื่อเฝ้าดูชีวิตของฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็คือการคุ้มครองเส้นทางถอยของตัวเองด้วยเช่นกันและในวันเดียวกันกองทัพซิลีและกองทัพหลางจินก็ได้มาสมทบกับฉู่เฉียวที่เมืองหนานลี่และจากนั้นไพร่พลสี่หมื่นก็ได้รวมตัวกันที่นอกเมืองหนานลี่แล้วจากนั้นก็มีเสียงหารือดังขึ้นว่าหานซุยคือเส้นทางที่ต้องผ่านเพื่อเข้าสู่ตะวันตกเฉียงเหนือของนครถังจิงถ้าไม่ตีหานซุยก็ไม่มีทางคลี่คลายวิกฤตได้ถังจิงได้พอสิ้นคำกล่าวนี้ฉู่เฉียวก็ได้ชี้มือไปยังแผนที่แล้วก็วาดวงกลมบนด่านหานซุยแล้วก็กล่าวขึ้นว่าศึกตัดสินใกล้อุบัติขึ้นแล้วสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ